วันนี้นะครับผมมีรถชนมา1คัน ไปดู
มุกเก่าๆชลบุรีมุกนี้ผมเล่นแต่สมัย3 ปีที่แล้ว
มึงโม้ไปก่อน
<laughs> มุกเก่าๆนะไปหัดเล่นมุกใหม่บ้าง
คันนี้รถชนจริง นะเดี๋ยวผมจะค้าขายแบบจริงใจมานี่เลย ไปดูน็อตขยับ นะ น็อตขยับฝากระโปรงเปลี่ยนนี่ไม่ใช่ฝาเดิม นะฝากระโปรงเปลี่ยน คานหน้าทำมาใหม่ เห็นไหมเพราะปกติถ้าเกิดไม่งั้นจะมีเลข
เลขตัวเลข
นะจะมีตัวเลข
5 ตัวถึง6 ตัวอยู่ตรงนี้
นะอันนี้แปะมานะ
ฝั่งซ้าย
แก้มมาดู เก็บสีมาใหม่ ตรงนี้นี่มีเข้านิดนึง มาดูเห็นไหม อันนี้ผมขายแบบจริงใจเลยนะ บอกชนก็คือบอกชนแต่ว่า ผมก็ต้องซื้อเพราะว่าลูกค้ามาเอามาเทิร์นรถผมนะรถทุกคันมีราคาหมดเพราะว่าไม่ใช่ว่าเอารถไปชนเสร็จปุ๊บรถคันนั้นจะไม่มีราคาไม่ใช่เราก็ต้องเฮ้ยดูใจเขาใจเราอะนะแต่เรา
แต่คันนี้ไม่ได้ชนถึงเครื่องใช่ไหม
ไม่ชนแค่รอบๆนะ
เครื่องไม่ได้พังชนแค่แบบด้านนอกนะพวกไฟหน้าเปลี่ยนฝากระโปรงมาใหม่แล้วก็แก้ม นะดีคันนี้เจ้าของเขาไม่ตายนะครับแค่ขาหัก นะผมได้คุยกับเขาแค่ขาหัก
ขาหัก
ใช่ขาไฟพี่เนี่ยขาไฟ
โอ้
ตรงนี้หนัก
กูก็ว่ากูกำลังจะด่าแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> ขาไฟมันหน้ามันหัก
รถกูกำลังจะขายได้อ๋อขาไฟหัก
ขาไฟหน้า <laughs> ขาไฟหน้ามันหัก
วันนี้เขามาแล้ววันนี้เขามาแล้ว
เมื่อกี้กูจะสั่งคัดแล้วนะ มึงพูดอย่างนี้ทำไมวะเนี่ยอ๋อขาไฟหักเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วเอามาดูตะขาบ
อะไรนะครับ
ตะเข็บมึงไม่แก้เลยโอ้โหไอ้เสมไอ้เหี้ย
อ๋อ
นะตะเข็บนี่ตะเข็บเดิม นะเมื่อกี้ผมเดินดูแล้ว
เวลาดูชนแล้วต้องดูตัวนี้ด้วยพวกนี้คือมันจะแสดงโครงสร้างของรถ
ใช่ นะ
ถ้าพวกเม็ดอาร์คยังอยู่แสดงว่ารถโครงสร้างยังดีอยู่
ประตูไม่มีนะไม่มีโดนเดี๋ยวดูด้านหลังกันด้วยเดี๋ยวพาดูแบบละเอียดลูกค้าจะได้สบายใจซื้อรถผมต้องขายแบบจริงใจนี่นะครับ ตะเข็บ นี่ตรงนี้ด้วย เดิม
ตัวถังรถยังอยู่โครงสร้างรถยังอยู่มีแปะหน้ามานิดหน่อยเปลี่ยนฝาโปรงมาทำสีแก้มมา
นะ 2.4e ข้างหลังมีโดนมาเหมือนกันนิดนึงฝั่งนี้ มีเก็บมาเห็นไหมครับสีโป๊แล้วคุณไปดูฝั่งนั้นจะมีรอยอาร์ควันนี้ก็ถือว่าเป็นกรณีศึกษาให้ลูกค้าไปเลยให้ลูกค้าได้เห็นเนี่ยความแตกต่างนะครับ
ผมรู้เลยรถคันนี้จะชนมาแบบไหน
ชวนมายังไง
ประมาณว่ารถ 6-7 คันชนตู่กัน
อ๋อมีโอกาส
ใช่ไหม
เพราะมันยากมากที่รถหน้ากับหลังมาชนพร้อมกันอาจจะแบบแต่
แบบปึ๊ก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 5 คัน 6 คันอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวมาดูตรงนี้ ขอบกระบะอยู่ครบนะเม็ดอาร์คตรงนี้ ไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่านะเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูขอบตรงนี้บ้างอ่ะ เดิมหมดนะฮะเดิมหมดเดิมหมด
โครงสร้างรถยังอยู่ เครื่องไม่มีปัญหาขับใช้งานได้ปกติ แล้วพวกศูนย์รถมันเสียไหมพี่ รถชนแบบนี้
ปกติ เพราะว่ามันไม่ได้เข้าถึงแชสซีถ้าเกิดรถเข้าถึงแชสซีแชสซีบิดแชสซีเบี้ยวอันนั้นอ่ะอีกเรื่องหนึ่ง
อันนั้นศูนย์มันจะไม่ตรง
ใช่
นะเวลาขับเวลาตั้งศูนย์ขนาดไหนเพราะถ้ารถเสียศูนย์ไปแล้วนะมันก็จะไม่ตรงก็เหมือนกับคน ถ้าเราหลังหักไปแล้ว มันก็จะเดินกับไม่ตรงตลอด
อันนี้ซ่อมอยู่ที่อู่V12 กาลาด
<laughs> เป็นเพื่อนพี่ที่แนะนำไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่มึงอย่าโยงกูอุตส่าห์เปลี่ยนชื่อแล้วเดี๋ยวงานเข้า
โอเค
นะเอาโอเค รถคันนี้ถ้าเกิดสวยๆ ผมขายหน้าร้าน อยู่ประมาณ45 46แต่วันเนี้ยผมแบ่งให้แล้วกันก็ขายไป7-8หมื่นนะ เหลือ379
ถูกกว่ารถที่สวยๆ เป็นแสน ก็ลองเปรียบเทียบดูว่า
ประมาณ100,000
ชนหน้ามาเล็กน้อย กับราคาถูกขนาดนี้ รับได้ไหม รับได้ถึงซื้อรับไม่ได้ดูคันอื่น
มาลองขับก่อนว่าเอ๊ะมันมีผลไหมแต่ว่าเนี่ยคือมันแค่มีผลต่อใจแหละว่ารถมันมีตำหนินิดหน่อยนะแต่ลองดูว่าไหวไหมถ้าเกิดไหวก็ทักกันเข้ามาครับผมขายแบบตรงไปตรงมารับได้มาซื้อรับไม่ได้เปลี่ยนคันนะฝากด้วยครับกับบิ๊กสระแก้วนะครับรถแท้คนแท้ครับสวัสดีครับ